ครับผมสวัสดีครับมาอยู่กันในคลิปแนวทางจีนภาคเช้านะครับ ประจำวันพุธที่ 31 นะครับ สำหรับจีน สำหรับจีนออกเมื่อวานเจาะ 7997 นะครับสำหรับรอบเช้าจีนที่ผ่านมา 2 วันที่ผ่านมา จีนมา ก็จีนเดินระดับหนึ่งแล้วกันเนาะยังไงลองรับชมรับฟังถ้าถูกใจตามแล้วกันครับถ้าไม่ถูกใจ ผ่านครับ จีนเปิดเช้าเปิดที่ลบครับ 93148 ครับ 93148 ณที่ขณะผมคิดเขาอยู่ที่ลบครับผมคิดที่ลบนะครับ แต่ช่วงถ้าเวลาคุณเล่นเขาขึ้นบวกเบาๆนะครับเบาๆหรือนั่งดูก็ได้เนาะครับจีนวันนี้เด่นสุด ขอดูแป๊บนึงนะครับ เด่นสุด6ครับขารูดขาวิ่งจัด6ครับอ่าฮะเด่นสุด6และดูที่คู่ที่ผมจับผมชอบอะไรโอเคครับเจอแล้วอ่าฮะ3643ครับ มีโฆษณาดูให้ผมด้วยนะครับ3643วันนี้แดดไปเร่งแต่เช้าแต่ดูแล้วแดดลักษณะนี้เย็นฝนจะตกเนี่ย8693 9683 3663สลับบนล่างได้100มา3ครับ100มา3เข้าไป3ตัวก็จะเป็น336 366 386 396 343 344 393 399 383 388ครับยังไงถ้าถูกใจตามนะกันเนาะขอขอบพระคุณทุกท่านครับเดี๋ยวเจอกันอีกทีก็ในหุ้นต่อๆไปครับสวัสดีครับ